ตัวเทพฟุตบอลวันนี้กราบสวัสดีนะครับ ทีมงานสาริกาแป้ขอพากย์เสียงอย่างไม่เป็นทางการวันนี้เราขอนำเสนอ ยิงมาแล้วหนึ่งนัด ยิงเยอะมากครับวันนะครับผมเฮียหนุ่ยของเรานี่เองเอ้ย สุดยอดมากครับวันนี้แบบ เรามาดูกันต่อนะครับ ผมจะตัดต่อเป็นหลาย EP ตุ้ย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 ยาตุ้ย เฮียบอกว่าอยาตัวจะไปหาเนาะ เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ ตุ้ย เห็นงอมแล้วละ ไอ้ใส่ เอาผู้เดียวอยู่ เฮียซัดเข้าไป นี่ ดูกันชัดๆน่าเสียดายครับ เนี่ยเลี้ยงก็เก่งล้วงบอลก็เก่งโอ้โห หาหนึ่งนะเฮียนะเฮียนะผมบล็อกได้นะเฮีย เอาพุทจิตพุท ดู วันนี้ก็มีโอกาสได้ตัดต่อ ไฮไลท์ ให้ป๋านุ้ยเนาะ ผมก็เลย ขออนุญาตพากย์เสียงยังไม่เป็นทางการเนาะ ก็เลยให้ฉายา ป๋าว่าเมสซี่เมเจอร์ดูลีลากันแล้วกันเอาปึ๊ดสามเอาไม่อยู่สิ เกมวันนั้นอ่ะเฮียนุ้ยยิงประมาณ น่าจะประมาณ10กว่าลูกอะครับ แต่ผมก็ตัดต่อมาหยอกแย่นะครับเฮียนุ้ยเนาะ ก็เลือกตัดต่อที่ลูกที่แกยิงไม่เข้านะครับ แต่ลูกที่ยิงเข้า EP 2เยอะมากครับที่แกยิงเข้านั่นลอยอีกแล้วป้าอย่าลอย ไปอีกแล้วตุ้ยเอาอยู่บ่ตุ้ยเอาไม่อยู่ยังไง ฝ้าวเมียลอยอีกแล้วเรา วันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์ป้า แต่ก็จะเป็นเสาร์นะป้าเนาะ ป้าดูลูกนี้ครับ นี่แหละผมมักว่านี่ละ อ่านสองนะป้าเด้อว่าเขาเด้อ รอชม EP 2ครับ ทีมงานสารกาปากแบแล้วก็เรียกว่าเป็นไงครับออฟที่เจอกับป๋าวันนั้น นี่ออฟต้องดูนี่นะครับ เพื่อนผมเจอป๋าเพื่อนผมโอ้โหป๋าสุดยอดมากเลย ไม่ นึกว่าเป็นช่างขายหลอดไฟแถวไหน ไม่คิดว่าจะเป็นเจ้าของสนามฟุตบอลเลยป๋า เฮ้ยครับเฮียเดี๋ยวรอ EP 2 EP 3ครับ ลูกที่ป๋ายิงเข้าผมเก็บไว้ EP 5นู่นแหละ